สบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง นี่ก็มาหาขิง โอน นางรวย ตอนหับข่อยดีที่ได้นางรวย ขิงเห็ดเวียดจ้ะพ่อ รวยเอ้ยรวย รวยรวย รวยรวย รวยเอ้ยรวยเอ้ยรวยเอ้ย รวยเอ้ยรวย นางรวยนางรวยแดดแดดห่อนเลย เห็ดหยังขิง ล้างถ้วยบ่ เออเพิ่นตากพริกแห้งเนาะ
สวัสดีเด้อจ้า ทำมอนมาหลินน้ำ
เออ ก็มาตลาดหาตลาดเลิกวันเลยเลยบ่ได้อีหยังเลย
ไม่มีแต่ตลาดแล้ว
จักคนเลยบ่จักแนวซื้อหยังสิเมื่อหาลุงเบิ้นลุงเบิ้นเพิ่นขวัดทานว่า
เอาของผ่าน
โทรมาหาแม่ว่าแม่
แตงโม
ออกมาแหน่ซื้ออันน้ำส้มมาให้กินแหน่เมื่อยขวัดทานเพิ่นว่า อืม ก็เลยสิออกเมื่อซื้อน้ำส้มเข้าไปให้เพิ่นไปซื้อห่านนางเข็มพุ่นแหละทางเขาเฮือนพุ่นแหละ ซื้อมาให้เพิ่น เออเสร็จนี่บ่แบบนี้แล้วแต่ละมื้อแม่นบ่ ทำความสะอาดไปใช้ละนางอะนะ
ลงห้านแล้ว
บ่เห็นได้อยู่ห่าน
ไปใส่สาร
บ่เห็นอยู่ห่านได้เห็นแต่แม่ที เปิดเข้าไปนะคะ เห็นแต่แม่ที เอาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังซอยเจ้าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่สนางอันนั้น
บ่ได้เฮ็ดนะ
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีแต่นี่แหละอันนี้ไปเกลือไก่ถิ่มขี้เหงื่อ แล้วก็เกลือไก่น่ะกดพัก
เออ
แค่นั้นแล้วก็ลงตลาดเอากระจอกกาแฟลงตลาด
เออ
ไปลาวแค่นั้น
เออ เราสิเฮ็ดบ่ละเอียดหั้นแหละแล้วก็เลยอั่นแม่ที่เลยบ่ได้ให้เราเฮ็ดเราก็ให้เฮ็ดแต่แบบนั้นแหละ แล้วความสิเก็บความสะอาดได้ก็คือให้เจ้าหั้นแหละเป็นคนเฮ็ด อืม นี่ก็ไปหับเงินเดือนขิงมาเด้อพี่น้องสองล้านห้า ไปเอานำแม่ทีเพิ่นอยู่ห้านตลาดเมื่อกี้นี่
เอาไว้นั่นแหละ
เอา เอาไว้หาแสนไว้ใช้ ซื้อของใส่ส่วนตัวเจ้าอืม ส่วนเรือนน่ะก็แม่สิเก็บไว้ให้อันนี้นะ
เออเก็บไว้นะ
สองล้านนี่สองล้านแม่ไว้ อืมได้จ่ายดอกลองเบิ่งถ้าเมื่อท้าแม่เจ้าเอิ้งเถื่อว่าขาดเกินก็จะให้เพิ่นอยู่จักแสนเด้อ แม่เจ้าหนนะ เถื่อค่อยออกไปหาเพิ่นเถื่อเพิ่น ไปซื้อบักพริกไปได้แป้งนัวหนนะเถื่อเพิ่นขาดเกิน แล้วแม่สิให้เพิ่นจักแสนหนึ่งเด้อ อืมให้แม่เจ้าฮะเบิ่งนะกลัวเบิ่งนะกลัวฮะโอ้ ปลาขาบอีหยังอันนี้ ปลาแต่เบิ่งก็พี่น้องหันเหยียบไปโลดได้ โอ้ยนางรวยนี่พี่สังผัดแบบนั้นแบบนี้เอ้าสำนี่เด้อแม่สิเมื่อเฮือนก่อน อืม นี่ก็มาห่านแล้วพี่น้อง มาซื้อนะ ซื้อน้ำส้มขวดใหญ่ในละ น้ำส้มขวดใหญ่กับอัน น้ำแข็ง สองถุง สบู่เบนเน็ตอีกก้อนหนึ่งเด้อ สบู่เบนเน็ตก้อนหนึ่งน้ำแข็งสองถุงน้ำส้ม ขวดใหญ่ อืม ซื้อหยังไอ้สด
ก็ไปมาให้
ซื้อน้ำอ้อย หัวอาหารวะนะ
โอ้ยชื่อในอีมี่
หัวอาหารจะไปเกลือยังอะนะไปยังอะนะ
ไก่ ไก่ก็
เอออาหารไก่น้อยบ่
เออเขียนไว้ก่อน
เออ ของปลามอนน่ะเอาอันนั้นน้ำส้มใหญ่ขวดหนึ่ง
ง่ายกว่า
น้ำแข็งสอง
สอง
แล้วก็
บูเป็นนี่
ยาซาหัวเคียเส้นหนึ่ง ยานวดเส้นหนึ่งอืม อืม เออเท่านั้นแหละเอาเท่านั้นแหละของประมวลนะ ของคอย สบู่เป็นเน็ตของคอยอันนี้นะเออ เออ แล้วก็ไล่รวมลายปันเด้อ เออร้านสาวข่อยพี่น้อง ร้านสาวข่อยมาจากเมืองกรุงเมืองสึงสบายดีพี่น้องแน่
สบายดี สบายดีพี่น้อง
<laughs> มากับมาจากกรุงเทพเพิ่นสิเลี้ยงอันน้ำสมแม่มอนขวดหนึ่งได้อฮะ
เงินเทประตูมันงามไป
อืม งามกว่าเก่าแล้วมื้อใดสิกลับอีกนี่
ที่แปดที่เก้าคนแล้ว
เออสิอยู่จนพุ่น บ่เดือนที่หยังวะ
นี่ที่ห้ากับที่ห้าที่หก
เออสิอ่อนก็บ่เฮิงบ่ได้สะสิกลับนี่เนาะ เออสิกลับแล้ว
แม่เอา
งานสำบายอยู่แล้วบ่ล่ะ
สบาย
อืม อันนั้นก็แม่เพิ่นเด้อพี่น้อง สาวศิลป์เพื่อนใกล้กันนั่นแหละเพื่อนคนละภาคทางนั่นแหละอืม แม่นางพรใจ รายรวมรายไปได้ละ
แล้ว
หักออกของอันนี้เด้อ รายแต่ของป้า ขวดหนึ่งหนึ่งหักออกของพรใจ
เก้าอะ สิบเก้าสิบ
ซื้อมารายการ เมื่อนั้นจะจักจัก
สิบเอ็ด
เออเมื่อนั้นจืด
เป็นน้ำโอ้ยหมดมา
น้ำอ้อยบอกว่านั้นมันจืดจืดอืมกูกินเมื่อก่อนอร่อยกูว่าได้มันจืด
โอ้เราขายหมึกแตงนำเนาะอืมเป็นเจ็ดสิบแปดพัน
พอดีเจ็ดสิบแปดพัน
จ้า
โอเค
เหมือนเดิมสามพัน
อ้าวอ้าวอ้าวเจ็ดสิบแปดพัน
สามพันก็อะไรนะพี่เอ่อกระพริกแดง
อืม นี่ก็เขามาเฮือนพี่น้องวันนี้ นี่ทานเพิ่นขวดแล้วเรียบร้อยสะเบิ่นเพิ่นขวด ทานงามงาม อืมงามมาเลยทานนี่ สองมือจูดสองมือก็ได้ขวดตัวได้ไปได้เหิงได้ สองมือบ่ ฮะสองสามมือบ่ขวด อันนี้ก็ทานในเตา อืม ที่เลื่อยเนี่ยกระเพราทานได้นี่ เอาใหม่ลงเตาอีกแล้วเนาะเออเอาใหม่ลงอีกแล้วเด้อันเด้ เอ๊ะเพิ่นเอาใหม่ลงเตาอีกแล้ว ยังเพิ่นได้เต็มเบิ่งขึ้นไปส่องมันก็ <laughs> ไต่บันไดขึ้นไป <laughs> ไต่บันไดขึ้นไปส่องเบิ่ง เอออันนี้ยังบ่ทันได้เต็มโหฮักก็ได้ครึ่ง ยังก็ ฮักก็ครึ่ง ยังบ่เต็มเตาซ้ำ อืม มะม่วงมีมอนเป็นหมากเลยเด้อ เขียวเสวยดกอะไร เป็นหมากเลย ดกขนาดมองไงปีนี้ ไปสุกเอาอีกโลหนึ่งพอได้จังสิเต็ม ตัวใดเพิ่นปาดได้เพชรแป้นเพิ่นก็ปาด นี่คู่ใจเพิ่นเลย คู่ใจ นี่ตัวเพิ่นซอยเป็นแป้น ก็ได้เป็นแป้นอยู่กองเตียงก็หลายอันอยู่ อยู่สีเทือนโลไม้อันนี้ เราเป็นเห็ด เห็ดยังก็เป็นลำไส้นั่นนี่แหละเนาะลำไส้ก็ถึงต้องให้เป็นทุกอย่างคือว่าแหละ สีมือ เอาเบิ่งลูกชายเขาเห็ดกินยังพี่น้องเห็ดยังฮะ
ฮะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตำมาพริก อ้อมผักชีเหล็ก
ตำขะเบือบ่
ตำข้าวเบื่อ บ่ได้ใส่หยังใช่ไหมสิ
เอ
เก็บเอาหอยแล้วมาใส่
อ ตำขะเบือเพิ่นสิออมขี้เล็กเพิ่นว่า
บ่มีอันนั้น
สิออมใส่หอยอืม นี่ขี้เล็กเพิ่นป้าตั้งแกงเครื่องหม้อเพิ่นแล้วนี่เต็มหม้อเพิ่นได้นี่
เออ แกงปั้นเดียว
หลายเลยเนาะเท่ามีบ่เก็บมาให้
อืมแกงปั้นเดียวนะ
เออ เออจะแกงหมดเอาเข้าตู้เย็นเมียนปั่นนึง
อืม
อืม ก้นผักหอมบัวละเป็นหัวก้นตากเมียน หอมบัว มาเบิ่งปลาพี่น้องคนปลาเด้อปลาเด้อคนคน หัวอาหารเปลืองเลยได้เดียวนี่นะ
แล้วก็ซื้อมาสี่ถุงวัน
เออ
สี่ถุง
เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นกินหลายเดี๋ยวได้เดียวนี่
กินลายแล้ว
กินหลายกว่าเก่าแล้วใหญ่แล้ว อืม น้องพี่น้องร้อยกว่าโตอยู่นี่
ร้อยเจ็ดสิบโล
ร้อยเจ็ดสิบโตบ่ คักไปเลย
แน่ไปแก้บ้าอีกล้าน
มาพี่น้องกินบักเกี้ยงน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ
เบิด โอ้
ห่อนอุ้ยห่อนแท้ห่อนว่า ห่อนอีหลีห่อนอีหลอ
เรียกโง่กันนี้
โทษ
เอาชื่อโง่เนี่ยที่บอกโง่
ใส่มาปานให้แม่กินมือของงูน่ะ ห่อนพี่น้องเอ้ยแดดแดดมานี่ก็ได้
ปลาเดี๋ยวกรอบกรอบ
อืม
กรอบนี้เนาะ
หวานบ่ อืมนี่ ตะเบิ้นสั่งแม่กินน้ำส้ม ซื้อน้ำส้มมาสู่กันกิน
เฮ้ยบอกก็มีไงหนึ่งเว้ย
มันฮ้อนแดดเนาะบ่ติได้
เฮ้ย
มันฮ้อนเอาเขา
วัด
นั่นน่ะบ่
วัดเนาะ
อ่านี่เอา
เอาบริอัดเนาะ
เอาเขาส่องผิดน้ำแข็งนี่มันสิละได้
ต้องขวัดเลย
เขาส่องผิดเวียน
น้ำหมดไปเดียว ใช้จอกไหมนะ น้ำมันสมมาตั้ง มีตรงนั้นเนี่ย
กินก็มีแห้ง แดดจะกินหวานๆเย็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
นอนอะไรเนาะ
กินแต่น้ำนี่มอนนะ โคตรกินแต่น้ำ
เพื่อนนั่นแหละ
อยู่เฮือนอยู่แต่ในห้องออกนอกก็ได้ออกนอกเป็นไอทวนโหลดป้าดโคตร เขาจะอยู่ห้องแอร์เลยก็เว้นไปสินะ
ปลาโจเตือนภัยให้
ควันมาจากไทยเลยนะ
เอาไง
หืม
ไร
คนจะดังไพ่อยู่อันนี้บ่ที่ออมขี้เล็ก เพิ่นเห็ดออมขี้เล็ก กินผู้เดียวเพิ่น ใส่หัวขาวก็จะไข่ใบมะกรูดออมขี้เล็กนะ
ว่าใส่ไป
ตำกระเทียมใส่ ปาดหอมหัวแดงใส่ ใบผักบัวใส่ แซ่บ มะม่วงก็ถือพี่น้องเลยสองหน่วยสามหน่วย ห้าบาท หน่วยซ้ำเนี่ย ว่าพืชมะม่วงมันบ่อืดงานมะม่วงมันถือพอกิน
เออพอซื้อกินอยู่
อืม
หมูก็ได้
ซื้อสิบพันกีบกับซ้ำสิกิน
สองหน่วยครับ
สองหน่วยสามหน่วยสิบพันกีบ
เขาซื้อสิพันสม นั่นหน่วยแห่งแท้เลย
มะม่วงมะม่วงบ่เป็นราคา
โอ้ยซ้ำนั่นแหละเขาปลูกไปหน่วยกับบ้าไป
พวกเขา
ใช่ไปฉัน ผมเป็นราคาแค่กัน
มันมากุ้มมันมากุ้มนั่นค่าปุ๋ยเขานะ
เรื่องหมู ปุ๋ยกันสอง
ผู้เขาเห็ดลงทุนนะมันว่าลงทุนหลายเนาะ มะม่วงเป็นราคากับลูกเด้
หมูสัตว์เราเป็นราคาแพงว่าแพงนั่นเทียบ
แถวทางพลานแห่งขักแล้วเขาจมอกเอกอกเอกอยู่ เขาลุกทุนมะม่วงเป็นราคา
ปลูกลายมันนั่น ลายลายเก่า
มันหลายไผกับปลูกไผกับเห็ด
น้ำแรงมีอะไร
ฮอด อ่อนแห้งพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อมาเฮือนมาซานเสื่อน น้ำส้ม มาเกี้ยงมาน้ำแข็งซื้อมาให้เพิ่นกินอืม ขอทานฮ้อนพี่น้องโอเคบาย